ที่เขาอะชาวบ้านเดือดร้อนนะนะอพยพไอ้พวกเหี้ยนี้ไม่เคยโผล่ไปเลยนะ เนี่ยจนเขาอพยพปลอดภัยแล้วมันถึงโผล่ไปพวกนี้ขี้ขลาดตาขาวเห็นแก่ตัว ขนาดฉันส่งมันเรียนจบปริญญาโทธรรมศาสตร์นะ ฉันนะให้ตังค์มันไปเรียนขับรถสามพันนะแล้วรถคัมรี่ฉันซื้อมาใหม่เพิ่งออกมาเดือนเดียวนะป้ายแดงนะคันหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะซื้อเงินสด ให้มันเอาไปขับไปชนจนพัง พอมันได้เป็นสสเหี้ยจะตายหามันไปให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกฉันหิวแสง ดูความเหี้ยของมัน เลวมากๆฉันมั่นใจแล้วว่าลงเลือกตั้งใหม่มันสอบตกคนเขาไม่เอามันหรอก มันไปถูกใจอีอีป้าเจี๊ยบที่เห็นป้าเจี๊ยบมันชอบ เอาไอ้เด็กมาประท้วงไงไงลบสถาบันพระมหากษัตริย์ไงจนเด็กพวกนั้นหนีไปต่างประเทศหมดแล้วนะ ทั้งไอ้เพนกวินทั้งไอ้กับอีมนัสยาทั้งไอ้ไม้ระยองอ่ะ หนีไปอยู่ต่างประเทศเป็นสิบเลยเพราะอีพวกนี้ไปหลอกเขามาประท้วงอ่ะ แล้วเขาต้องติดคุกอ่ะแล้วตอนนี้อยู่ในคุกอีกตั้งเท่าไหร่ฝีมือไอ้พวกนี้เลย ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ ลูกชายกับลูกสะใภ้ ฉันทำไม่เป็นมันต้องปิ้นของปิ้นปิ้นใบอ่ะมาแปะกล่องอ่ะทำไม่เป็นเราก็ไลฟ์สดขายอย่างเดียวแล้วเขาก็เป็นคนแพ็ค เอ ที พี บอกสั่งแล้วสามชุดชามะนาวครับคุณแม่ขอบคุณค่ะ ต้นหญ้าบอกตกใจไม่ต้องตกใจกดสั่งเลยค่ะ อืม สายชนบอกแม่ชอบบอกทหารไทยอย่าอ่ะก็เดี๋ยวนี้ทหารเนี่ย fever เพราะว่าประชาชนรัก มีกระแสพรรคมันก็เลยตกต่ำเลยไง ก็พรรคมันตกต่ำมากมีแต่คนเกลียดทั้งประเทศ ทั้งตัวมันด้วยคนก็เกลียดทั้งประเทศทั้งไอ้เหลือบทั้งไอ้เท้ง ทั้งไอ้โรม มีแต่คนเกลียดมันทั้งประเทศ อืม ดีมเดมว่าแล้วแม่แค่แพ็คตึกกูร้อยล้านกูให้มันอยู่ฟรีนะ มึงรู้หรือเปล่า ตึกกูราคาร้อยล้านกูให้มันอยู่ จินตนาบอกคุณแม่พูดได้สะใจมากสุดๆจ้า เมื่อกี้มีคนมาคอมเมนต์แล้วกูบล็อกไปแล้วเนาะ กูจะบอกให้มึงรู้เลยว่า ไอ้เหี้ยนั่นน่ะกูแจ้งความจับมันอยู่ คดีอยู่ที่อัยการ สิบสี่กรรม มันไปวิ่งเต้นอัยการ อัยการไม่ยอมสั่งฟ้องเรียกกูไปสอบปากคำห้าครั้งแล้ว กูแจ้งความจับมันที่สน.พหลโยธินอีกสามคดี อยู่แจ้งความจับมันที่สน.พญาไทใหม่อีกสองคดี กูฟ้องเรียกค่าเสียหายในคดีแพ่งมันห้าสิบล้าน ที่มึงมาคอมเมนต์น่ะกูกูบล็อกมึงแล้วแต่กูแคปไปแล้วเดี๋ยวกูจะไปเอามึงเข้าคุกอีกสองคนที่มาบล็อก ที่มาคอมเมนต์น่ะกูบล็อกไปแล้ว แต่บอกให้มึงรู้ไว้ อย่าเสือกอย่ายุ่ง กูฟ้องมันเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านคดีแพ่ง ศาลยังไม่ได้ตัดสินอุทธรณ์อยู่ คดีอาญาอยู่ที่อัยการมันไปวิ่งเต้นอัยการให้สั่งไม่ฟ้อง มึงรู้หรือเปล่าไอสัตว์ รู้ไม่จริงไม่ต้องมาคอมเมนต์ มันทำกรรมกับกูไว้มันกลั่นแกล้งกูทำลายกูเสียชื่อเสียงจนทุกวันนี้กรรมสนองมันแล้วมันเจ๊งไง มึงรู้เปล่าว่ามันเจ๊งเกือบจะหมดตัวแล้ว มันทำอะไรก็แป๊ก ทำอะไรก็แป๊ก กูบล็อกไปแล้วแต่มึงเตรียมรอรับหมายศาลจากกูกูจะเอามึงเข้าคุกอีสองตัวที่มาคอมเมนต์เมื่อกี้อะ แต่บอกให้มึงรู้ไว้ มันไม่เคยมีบุญคุณอะไรกับกู มีแต่กูเนี่ยมีบุญคุณกับมัน เพราะกูรีวิวของให้มันฟรีไม่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวอีสัตว์ มันไม่เคยให้ตังค์กูแม้แต่บาทเดียว อีสัตว์ ล่าสุดแม่ปุ้ยยังฝากเงินกูมาหมื่นหนึ่ง ไปช่วยซื้อของให้ทหารกิน แม่ปุ้ย ที พี เอ็น แต่ไอ้เหี้ยนั่นสลึงหนึ่งก็ไม่เคยให้กู ไม่เคยจ้างกูทำงาน รู้หรือเปล่าอีสัตว์มีบุญคุณอะไรมีแต่กูมีบุญคุณกับมัน กูรีวิวสินค้าให้มันฟรี ไม่เคยได้ตังค์จากมันช่วยเหลือมันตอนมัน ไม่สบายอยู่โรงพยาบาล อีควาย